สวัสดีค่ะ ไก่รถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ วันนี้ไก่มีโปรโมชั่นพิเศษจัดหนักจัดเต็มมาโปรให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษไปกับรถกระบะรุ่น MG EXTENDER รุ่น GRAND X สี่ ดับเบิลยู ดี เครื่อง สองจุดศูนย์ ซี ซี เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เริ่มจากคันแรกเลยค่ะ เป็นรถรุ่น MG EXTENDER รุ่น GRAND X สี่ ดับเบิลยู ดี เครื่อง สองจุดศูนย์ ซี ซี ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้ค่ะ รถคันนี้ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิ่งมาแค่ สามหมื่นสามพัน กว่ากิโลค่ะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษไก่ขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ของไก่มีใบรับประกันโครงสร้างตัวถังรถเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่ารถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ เดือนไม่ต้องมีคนค้ำได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งาน ลุย ไก่แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยค่ะ ซื้อไปคุ้มสุดๆค่ะ ไปกับรถ MG กระบะ EXTENDER สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้นะคะ ต่อไปเป็นคันที่สองค่ะ เป็นรถ MG EXTENDER รุ่น GRAND X สี่ ดับเบิลยู ดี เครื่อง สองจุดศูนย์ ซี ซี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ รถสวยไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้วิ่งมา หกหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะ รถของเราไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษของไก่ขายเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับคันนี้ คันนี้ของไก่มีใบรับประกันโครงสร้างตัวถังรถเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่ารถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ เดือนไม่ต้องมีคนค้ำได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะสี่ประตูรุ่น MG GRAND X สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สองคันนี้สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด หรือทัก ไอ ดี ไลน์ไก่มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ